สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาววึงเช่นเคยเนาะ อ่า มาพบมาพอกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อ่า กลับมาก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ ลุ้นได้ทั้งสี่หน่อยเนาะ นำมาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยนะคะ แอดลงสองสูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็ อ่า สูตรมัดรวมนะคะ ที่เป็นตารางเนาะ สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่ เผื่อจะยังไม่รู้นะคะ แอดลงสองสูตรเนาะ อ่า วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ มาดูผลกันก่อนค่อยไปดูของวันที่ สามสิบ นะคะ วันที่ สามสิบ วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ แอดให้เด่นไปที่ สาม หนึ่ง เก้า วิ่งรูดที่ สาม นะคะ มาดูผลกัน สำหรับนอยเฉพาะกิจนะคะ หนึ่ง หก เก้า ล่าง เจ็ด สอง อ่า เด่นที่หนึ่งมา เด่นที่เก้ามานะคะ อ่า หนึ่งมาหลักร้อยเนาะ แล้วก็ล่าง เจ็ด สอง แอดหลุดไปนะคะ ในนอยพิเศษ หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่งมาหลักร้อย ล่าง ศูนย์ สอง แอดก็หลุดไปนะคะ พี่ๆจ๋า ในนอยปกตินะคะ หนึ่ง สอง เก้า อ่า มาทั้งหนึ่งทั้งเก้านะคะ ส่วนล่าง สาม สี่ อ่ะ เด่นที่สามมา วิ่งรูดที่สามมา สาม สี่ เข้าตรงๆตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะ พี่ๆจ๋า โอ้ย เกือบไม่รอดเนาะ เราเกือบไม่รอดนะคะ วี ไอ พี นะคะ สี่ เจ็ด ห้า ล่าง เก้า เจ็ด นะคะ เด่นที่เก้ามาเนาะ พี่ๆจ๋า ถ้าใครนำเก้าไปเป็นแนวทางได้สามคู่เลยเนาะ อ่ะ เฉพาะกิจบน ปกติบน แล้วก็ วี ไอ พี ล่างนะคะ ส่วนใคร อ่านำ ส่วนมากหนึ่ง หนึ่งมาหลักร้อยเนาะ อ่า วันนี้ก็ มีใครโชคดีกันไหมเนาะ พี่ๆจ๋า รูดสามมาสามสี่ ในนอยปกติด้วยเนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะ มาตัวที่แอดเน้นด้วย เกือบบอลอดเนาะ พี่ๆ เกือบพาหลุดอีกเนาะ วันไหนพาหลุดก็อย่าว่ากันเด้อ พี่ๆจ๋า เพราะว่าแนวทางเนาะ มีเข้ามีหลุด แอดเองก็ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนนะคะ คำนวณไป คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ อ่า ก็ พอได้ลุ้นก็พอเนาะ พี่ๆจ๋า พอได้ลุ้นก็พอนะคะ อ่า มาเรามาตามต่อกันของวันที่ สามสิบ กันนะคะ วันที่ สามสิบ นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามนะคะ อ่าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะพี่ๆจ๋า หรือจะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกับท่านอื่นก็ได้เนาะ อ่ะมาดูกันนะคะว่า ตัวเด่นในวันนี้เรามีตัวไหนกันบ้างเอาเขียนไปเขียนมาปากกาหายโอ้แอดก็ได้ อย่าลืมนะคะหากพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม สามารถแอดไลน์ตามนี้เนาะในกลุ่มเราก็จะมีหลากหลายแนวทางนะคะมีหุ้นนะพี่น้องจ๋าหุ้นอาจจะไม่ครบทุกหุ้นเนาะก็จะมี อ่าลาวเอ็กซ์ต้านะคะนิเค จีน นอย เอช ดี นะคะนอยอาเซียน เกาหลีไต้หวันนะคะลาวทีวีเนาะห้างนะคะ อ่าก็ไป ลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์มานอยเนาะมาลาวพัฒนา ลาวสามัคคีลาว วี ไอ พี นะคะลาวสตาร์ วี นะคะแล้วก็รอบค่ำมารอบดึกมาก็จะเป็นสามรัฐนะคะพี่พี่จ๋าเยอรมันอังกฤษรัสเซียนะคะลาวกาชาดดาวโจนส์เนาะแอดอาจจะลงหุ้นแต่ว่าก็ไม่ได้ครบทุกหุ้นเนาะทำเท่าที่ไหวนะคะแอดก็ลงเฉพาะในกลุ่มเนาะสายหุ้นนะคะ ปังทุกวันเลยนะคะพี่ๆจ๋าทั้งรูดทั้งเจาะเนาะส่วนมากในในกลุ่มแอดก็จะเน้นวิ่งรูดนะคะแต่ว่าก็เจาะให้ด้วยนะคะ สนใจแอดไลน์ตามนี้เนาะถ้าแอดไม่ได้ก็ไปสแกน คิว อาร์ Code ที่ชุมชนเด้อพี่ๆจ๋า แล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจกาแฟนะคะสามารถติดต่อสอบถามกับไลน์นี้ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกาแฟไม่ว่าจะเป็นโปรตีนนะคะหรือโกโก้เนาะคอลลาเจนนะคะสนใจทักทายแอดได้เนาะติดต่อสอบถามได้นะคะยินดีให้คำปรึกษาเนาะอ่ะเซตนี้ผู้ใดอยากสวยก็เอาเซตนี้ไปเด้อพี่ๆจ๋าติดต่อสอบถามได้นะคะมีโปรตีนสองตัวกาแฟนะคะเพิ่มกาแฟอีกกล่องนึงก็จะทานได้หนึ่งเดือนพอดีนะคะ อ่ะสำหรับท่านไหนอยาก บำรุงก็เอาแต่โปรตีนไปทานนะคะ สั่งกาแฟกล่องเดียวแอดก็ส่งให้เนาะสำหรับท่านที่ไม่ทานกาแฟแอดก็จะมีโกโก้ให้นะคะมีคอลลาเจนด้วยนะคะพี่น้องจ๋าปวดแข้งปวดขาปวดคอเข่าเนาะสั่งคอลลาเจนได้นะคะบำรุงเล็บบำรุงผมนะคะบำรุงผิวเราด้วยนะคะที่สำคัญเนาะ อ่ะมาดูกันนะคะกลับมาที่ฮานอยเรา อย่าว่าแอดเด้อมัวแต่ขายของสิว่าอีกละ อ่ะอยากนำมาแบ่งปันพี่ๆเนาะเผื่อมีท่านไหนสนใจนะคะ อ่าประมาณปลายเดือนตุลานะคะพี่น้องจ๋าวันที่ อาจจะเป็นยี่สิบแปดเนาะตอนแรกแอดว่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอาจจะไม่ได้ลงแนวทางหน้าช่องให้ อ่ายี่สิบเจ็ดนี่น่าจะได้ลงเพราะว่าอัดคลิปยี่สิบหกไว้ อ่าผลออกเสร็จอัดไว้ปล่อยยี่สิบเจ็ดเนาะอาจจะไม่ได้ลงยี่สิบแปด ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบเก้า ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแอดแจ้งอีกทีหนึ่งเพราะว่า เดินทาง ยี่สิบ อ่า ยี่สิบเจ็ด ไปทำกิจกรรมแค่วันเดียวนะคะ นอนคืนเดียวก็มานะคะ พี่ๆจ๋า อาจจะลงเฉพาะในกลุ่มนะคะ ไม่ได้ลงหน้าช่องให้ก็อย่าว่ากันเด้อ อ่า ช่วงนั้นนะคะ ช่วง สองสาม วันนั่นแหละ อ่ากลับมาดูตัวเด่นเรา ตัวเด่นนะคะ แอดก็จะมี ห้า หก แล้วก็ แปด นะคะ แอดจะวิ่งรูดที่ หก นะคะ พี่ๆจ๋า ถ้าไม่ชอบนะคะ ก็นำ ห้า กับ แปด ไปพิจารณาดูเนาะ หรือใครจะกลับหัว หก เป็น เก้า ก็ได้นะคะ อ่ะ หก ก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง อ่ะ จะไปเขียนศูนย์ทำไมล่ะ หกสาม โอ้ เลขหกตัวนี้ พิการหน่อยเด้อพี่น้องจ้ะ หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด แล้วก็หกเก้านะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่า อ่า จะเน้นไปในตัวไหนกันบ้าง จะมีตัวที่ตรงใจกับพี่ๆ เอฟ ซี หรือเปล่านะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนยังไม่มีที่เสี่ยงโชคเนาะ เดี๋ยวแอดปักลิงก์ไปที่สูตรมัดรวมนะคะ สำหรับฮานอยนะคะ อ่า สำหรับบ้านสมหวังนะคะ พี่น้องจ๋าสมหวังแปดแปดนะคะ เดี๋ยวแอดปักลิงก์ไว้ที่สูตรมัดรวมเนาะ เผื่ออยากไปเสี่ยงโชคในบ้านนะคะ เผื่อดวงเข้ากับบ้านนี้เนาะ อ่ะก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าดวงแต่ละที่เนาะ แต่ละเจ้าไม่เหมือนกันนะคะ เผื่อดวงเราเข้ากันนะคะ เผื่อมีโชคมีลาภกับบ้านสมหวังนะคะ อ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ตัวที่แอดเน้นก็จะมี หกศูนย์ หกสอง หกสาม นี่ หกสาม นี่แอดชอบนะคะ หกสาม หกห้า หกหก แล้วก็หกเก้านะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะ นำไปเป็นแนวทาง นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่ๆจ๋า อ่า แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ เดี๋ยวแอดจะไล่ตอบคอมเมนต์ทีหลังเด้อพี่ๆจ๋า อย่าลืม หกแปด เนาะ หกแปด แอดก็ไม่ได้ใส่ไปให้นะคะ อ่า ไปตามกันต่อที่สูตรมัดรวมนะคะ อ่า คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ